ทุกคนคะ รู้ทั้งรู้ว่าเราก็มีแค่หน้าเดียวเนาะ แต่ทำไม สกินแคร์เอ่ย ของใช้เอ่ย มันเยอะขนาดนี้ล่ะคุณพระช่วย ก็คือมันเยอะมากจนเราจำไม่ได้แล้วว่า อะไรหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะ แต่ก็อยากจะแบบมันไม่ไหวจริงๆทุกคน เพราะว่ามันก็มีสกินแคร์ที่เรา สะสม เขาเรียกว่าสะสมดีกว่า ช่วงที่มันลดราคาเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วก็ตุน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  ปรากฏว่า พอตุนเยอะๆจ้ะ จำไม่ได้ บางทีก็ซื้อซ้ำด้วยนะคะ อย่างเช่นนี้ที่ทุกคนเห็น ก็จะมีซ้ำๆกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี้ก็จะมาจัดระเบียบให้สกินแคร์ของเรา รวมถึงของใช้ต่างๆด้วยนะ เมื่อก่อนเราจะชอบแยกระหว่างของใช้ สกินแคร์ โฟมล้างหน้า ออยล์บำรุงผิวเนี่ย ก็คือแยกหมวดหมู่ แต่ปรากฏว่า มันงงอ่ะ มันสับสนว่า เอ๊ะ อะไรหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ จะลองมา จัดให้เป็นหมวดหมู่โดยการ ดูที่ปีที่เขาจะหมดอายุ อันนี้เราก็เขียนไว้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ปี 2023 คือปีนี้แหละทุกคน จะบอกว่ามันมีสกินแคร์ที่เราแบบตุนไว้อะก่อนหน้านี้เยอะมากๆ แล้วมันก็จะทยอยหมดอายุช่วงเนี้ยปี 2023 หรือไม่รู้ เพราะว่าบางตัวบางสกินแคร์บางอย่างเขาก็ไม่ได้บอกไว้นะคะ เขาจะบอกแค่วันเดือนปีที่ผลิตเนาะ นี่ก็ไล่ไปเลยจ้ะ ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ สิ้นสุดที่ปี 2026 แล้วก็ของที่เราเตรียมจะมาใส่ก็คือจะเป็นกล่องพลาสติกนี้เลยทุกคน อันนี้ซื้อที่ไดโซะนะคะ 60 บาท ก็ซื้อมา 4 กล่องจุกๆ ไม่รู้ว่าจะ เหลือจะพอยังไงเนาะ ก็แต่ว่าคิดว่ามันก็น่าจะ ค่อนข้างพอแหละ อันนี้ก็คือในหมวดพวกสกินแคร์ แล้วก็ของบำรุงผิวต่างๆ ยังไม่รวมของใช้จิปาถะที่ยังอยู่อีกห้องนึงนะคะ อันนั้นก็คือ ต้องหยุดซื้อละ แล้วก็ทยอยใช้ให้หมดก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดระเบียบกันเลยค่ะ เราก็จะแปะกล่องไว้แบบนี้เลยนะคะ ชัดๆไปเลยว่าต้องรีบใช้อะไรก่อน จัดเสร็จแล้วค่ะทุกคน จริงๆมันใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะ ไม่นานเลยค่ะ เพราะว่าเราได้เตรียมกล่องไว้แล้วเนาะ แล้วก็แยกอย่างชัดเจนว่า สกินแคร์ตัวไหน ที่จะหมดอายุในปีไหน แล้วก็จับใส่กล่องไปแบบนี้เลยทุกคนเนี่ยมันทำให้เราได้รู้ว่าควรจะใช้อะไรก่อนหลังนะคะ ก็สามารถเอาไอเดียนี้ไปใช้กันได้เลยนะ เพื่อเป็นการจัดระเบียบชีวิตให้เราได้ดีมากขึ้น เรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็ช่วยส่งเสริมเราให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นจริงๆนะทุกคน อย่างเช่นการจัดระเบียบบ้านหรือว่าการจัดระเบียบของใช้เป็นหมู่ๆแบบนี้นะคะ ส่วนเจ้าสกินแคร์เซตนี้เราก็อาจจะให้แบ่งคุณแม่เนาะ แล้วก็พี่สาว คุณพ่อ หรือว่าคุณแฟนใช้ด้วยนะ เอาล่ะค่ะทุกคน วันนี้ก็แฮปปี้มาก ที่ได้จัดข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ แล้วก็ลองเอาไปเป็นไอเดียในการจัดหมวดหมู่สกินแคร์ของทุกคนดูนะคะ สำหรับวันนี้ง่วงนอนมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ